ถ้าเพื่อนๆกำลังเตรียมสอบ TOEIC แล้วอยากได้คะแนน 900 up นะคะ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ ยาโฮ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งค่ะ ไอติมค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังเตรียมสอบ TOEIC แล้วอยากได้คะแนน 900 up นะคะ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ติมก็จะมาแชร์เทคนิคให้ทำคะแนน TOEIC ได้ 900 บวกบวกอย่างมีประสิทธิภาพกันค่ะ ดูจบคะแนนเพิ่มขึ้นแน่นอน ถ้าอยากได้คะแนนดีนะคะ ก็ต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆ ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า practice makes perfect นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราเก่งตรงไหนเราอ่อนตรงไหนนะคะ แล้วเราจะได้พัฒนาจุดที่เราพลาดเนี่ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้นได้เรื่อยๆ ค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทำ TOEIC Practice Test ชุดที่ 1 2 3 4 นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปทำตรงนี้ได้เลยนะคะ ติมทำเป็น playlist เพราะมีเอกสารให้ดาวน์โหลดครบเลย จัดเป็นระเบียบเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทบทวนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พร้อมเฉลยละเอียดมาก และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อว่าเพจติว Eng by Midnight ค่ะ ก็จะเป็นเพจที่เสิร์ฟความรู้เกี่ยวกับ English in Daily Life และการเตรียมสอบ TOEIC การเตรียมสอบ TCAS ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัด TOEIC Part 5 Incomplete Sentences และ TOEIC Part 6 Text Completion กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารด้านล่างนะคะ แล้วเราไปติวกันเลย Let's get started. สำหรับเทคนิคการทำ text completion นะคะ part 6 เนี่ย ก็เวลาเราอ่านเรื่องนะคะ passage ที่เขาให้มาเนี่ย มันก็จะมีช่องว่างใช่ไหมคะ ซึ่งใน blank นี้เนี่ยเราก็ควรจะอ่านทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง blank เนาะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าไอ้ตรงที่เราต้องเอามาเติมเนี่ย มันควรจะเป็นอะไรดีนะคะ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยก็ช่องว่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการวัดในเรื่องของ grammar ในเรื่องของ vocab หรือว่าในเรื่องของเหตุผลเนาะว่าควรเอาบริบทไหนมาเติมดีนะคะ นอกจากนี้นะคะ เวลาเพื่อนๆอ่านเนี่ยแล้วมันจบ full stop ใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าเพิ่งหยุดอ่านเลยนะคะ แต่ว่าควรจะอ่านต่อไปอีกเนาะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราก็จะได้เลือกสิ่งที่เอามาเติมในช่องว่างเนี่ยได้ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นเนาะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะใช้การ skim นะคะ อ่านทั้งเทคก่อนเพื่อหา main idea นะคะว่าอีเมลหรือว่า memo ตรงนี้เนี่ยมันพูดเกี่ยวกับอะไรประเด็นสำคัญคืออะไรนะคะ แต่เราก็จะต้อง skim เร็วๆนะคะ เพราะว่าเวลาในการทำ TOEIC เนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง skim เร็วนิดนึงนะ จากนั้นพอเรา skim เสร็จแล้วนะคะ เราก็อ่านไปทำไปแต่ละข้อได้เลยค่ะ ก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องแปลออกทุกคำนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ part นี้เต็มเนาะ ขอแค่เรารู้ว่าเอ้ย main idea เนี่ยมันคืออะไรนะคะ จุดประสงค์มันคืออะไร main idea ของเทคนี้มันคืออะไรนะคะ ก็สามารถทำให้เราทำคะแนน part นี้ได้เต็มได้แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงโจทย์ text completion กันเลยนะคะ เรามาดู text completion นะคะ ข้อ 31 ถึง 34 กันเลยเนาะ ซึ่งใน text นี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ article นะคะ บทความเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะคำแรกนะคะคำว่า lease นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามก็คือสัญญาเช่านะคะ ก็เวลาจดคำศัพท์นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมจดทั้ง part of speech เนาะแล้วก็ความหมายนะควบคู่กันไปด้วยนะคะ อย่าจดแต่ความหมายอย่างเดียวเนาะจะได้เอาไปใช้ได้ถูกต้องนะคะคำต่อมาค่ะคำว่า bistro นะคะ อันนี้ก็จะเห็นบ่อยๆในร้านอาหารคาเฟ่ใช่ไหมคะ bistro เนี่ยก็คือร้านอาหารขนาดเล็กนะคะ หรือว่า bistro ทับศัพท์ไปได้เลยเนาะ ต่อมาคำว่า admit นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น verb ยอมรับเนาะ และ operation นะคะ การเปิดทำการ การดำเนินการนั่นเองเนาะคำถัดมานะคะ unfamiliar นะคะ ตัวนี้เป็น adjective ก็คือมันไม่คุ้นเคยเนาะ แปลกใหม่นะคะ ก็ unfamiliar herb ใช่ไหมก็คือเขาใช้สมุนไพรที่แปลกใหม่เนาะในการเอามาทำอาหารนะคะ และคำว่า catch on with นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นที่นิยมในหมู่นั่นเองนะคะ ก็หรือเราจะใช้คำว่า become popular ก็ได้นะคะ เป็นที่นิยมเนาะ Catch on with customers นะคะ ก็เป็นที่นิยมในหมู่ลูกค้านะคะ และ popularity นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าความเป็นที่นิยม คราวนี้เรามาดูในแต่ละ blank กันเลยนะคะ ว่าเราควรใช้อะไรดีและแต่ละ blank เนี่ยมันทดสอบเรื่องอะไรนะคะ เขาบอกว่า 3rd September 5 years ago, Brian Trang signed a 5-year lease to open his restaurant, Trang's Bistro, at 30 Lulay Place. เมื่อ 5 ปีก่อน Brian Trang เนี่ยก็ได้เซ็นสัญญานะคะ 5 ปีเช่า 5 ปีใช่ไหมคะ เปิดร้านอาหารเนาะ ชื่อว่า Trang's Bistro นะคะ จากนั้นเนี่ยเขาบอกต่อว่า Mr. Trang admits that the first 2 years of operation were quite dot dot dot. We offer spicy food from Vietnam Central region, he explains. We didn't do well at first. คุณแทรงเนี่ยก็ยอมรับว่า 2 ปีแรกของการเปิดทำการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจุดๆๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องไปหาคำตอบในข้อ 31 นั่นเองเนาะ เราเนี่ยบริการอาหารแนวออกจะแนวเผ็ดๆหน่อยใช่ไหมคะ จากภาคกลางของเวียดนามเนาะ และตอนแรกเนี่ยเราก็ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาออกมายอมรับใช่ไหมคะว่า 2 ปีแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจุดๆๆเนาะ แล้วเขาก็บอกข้างล่างว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงแรกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 31 เนี่ยก็เริ่มเปิดธุรกิจใหม่เนาะ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากเนาะ ยังไม่แบบ ประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นเนาะ มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบมันยากมากกว่าน่ายินดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูข้อ 31 กันนะคะ ว่าเราควรจะใช้อะไรดีเนาะ เมื่อเรากดตามมาที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็น adjective หมดเลยนะ แสดงว่าข้อนี้ก็วัด vocab เนาะ ว่าคำศัพท์ไหนเหมาะสมที่สุดนะคะ คำว่า competitive ค่ะ ก็ที่มีการแข่งขันกันสูงนะคะ คำที่ 2 potential ค่ะ ตัวนี้แปลว่าที่มีศักยภาพ ก็อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นความหมายเชิงบวกเนาะ ก็น่าจะยังไม่ใช่เนาะ เพราะว่า 2 ปีแรกเนี่ยคือเหมือนกับเขาก็ต้องดิ้นรนเหมือนกันใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นที่นิยมเนาะ ข้อที่ 3 นะคะ challenging ค่ะ ตัวนี้ก็คือท้าทายนะคะ challenging เนี่ยก็คือมันเป็นอะไรที่ยากเนาะ แต่ว่าเราก็อยากพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ และ rewarding นะคะ อันนี้ก็ให้ผลตอบแทนดีน่าพอใจนะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นความหมายเชิงบวกเนาะ ข้อ B ข้อ D เนี่ยก็น่าจะตัดทิ้งไปก่อนเนาะ เพราะว่า 2 ปีแรกเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะคำตอบที่เหมาะกับบริบทที่สุดนะ น่าจะเป็นคำว่า challenging นั่นเองนะคะช่วง 2 ปีแรกเนี่ยยอมรับเลยว่ามัน quite challenging นะคะ จากนั้นเราก็ไปอ่านต่อค่ะ เขาบอกต่อว่า we didn't do well at first dot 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 the cuisine is based on unfamiliar herbs and hot flavors. It took a while to catch on with customers. ตอนแรกเนี่ยก็กิจการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ จุดๆๆอาหารของเราเนี่ยก็ทำมาจากสมุนไพรที่มันแปลกใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยก็เผ็ดร้อนเนาะ ก็ใช้เวลาสักพักเลยนะกว่าจะเป็นที่นิยมในหมู่ลูกค้านะคะ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงผลใช่ไหมคะว่าตอนแรกเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะคะ และจากนั้นเขาก็บอกว่าเหตุผลเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาใช้พวกสมุนไพรแปลกใหม่เนาะแล้วก็รสชาติก็เผ็ดร้อนใช่ไหมคะคนก็อาจจะไม่ค่อยชินกับรสชาติเอเชียแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะบอกเหตุผลนะคะ เรามาดูกันที่ choice นะคะ ข้อ 32 เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของ connector เนาะคำเชื่อมนั่นเองนะคะซึ่งคำเชื่อมในข้อนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันตามมาด้วยประโยคนะคะ subject verb เนาะไม่ได้ตามด้วยคำนามนะ แต่ตามด้วยประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกอะไรดีนะคะ เรามาดูในตัวเลือกกันเลย ข้อ 32 นะคะอ่ะอันนี้ก็วัดเรื่อง connector นะคะคำเชื่อมนะคะคำแรกนะคะ because นะคะ ตัวนี้ก็เป็น conjunction นะคะ ติมจะขอย่อด้วย conj แล้วกันเนาะ Because เนี่ยก็จะตามมาด้วยประโยคนะคะ subject verb เนาะแปลว่าเพราะว่าใช่ไหมหลัง because ก็จะเป็นสิ่งที่ตามมาก็จะเป็นเหตุนั่นเองเนาะ อันที่ 2 ค่ะ unless นะคะ ตัวนี้ก็เป็น conjunction เหมือนกันนะคะ ก็ตามมาด้วยประโยคค่ะ แปลว่าเว้นแต่หรือว่าถ้าไม่เนาะ และข้อที่ 3 นะคะ despite อ่ะตัวนี้เป็น preposition นะคะ หลัง preposition เนี่ยก็จะตามมาด้วยคำนามนะคะ ตามด้วยคำนามนะคะ ไม่ตามด้วยประโยคนะ ตัวนี้ก็แม้ว่าใช่ไหมคะ ก็จะใช้เชื่อมพวกเรื่องที่ขัดแย้งกันเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดไปก่อนเลย เพราะว่าข้อ 32 เนี่ยมันตามมาด้วยประโยคเนาะไม่ได้ตามด้วยคำนามนะคะ แล้วก็ besides นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น preposition ก็ได้หรือว่าเป็น adverb ก็ได้นะคะ แปลว่านอกจากนั้นนะ in addition to หรือว่า also เนาะใช้เวลาเราต้องการเพิ่มข้อมูลนั่นเอง ถ้าเป็น preposition เนี่ยก็จะตามมาด้วยคำนามนะคะ แต่ถ้า besides เป็น adverb เนี่ยมันก็จะตามมาด้วยประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็ชัดๆอยู่แล้วเนาะว่าเราต้องการบอกเพราะว่าเราไม่ค่อยสำเร็จในตอนแรกเนี่ยเป็นเพราะว่าเราใช้สมุนไพรที่มันแปลกใหม่ แล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยก็เผ็ดร้อนนะคะ บอกเหตุผลนะคะ เราก็ควรจะเลือกเป็นข้อ A นะคะ because นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เขาก็บอกต่อว่า but Mr. Trang was confident the food would gain in popularity and he was correct dot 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 Mr. Trang had just signed another 5-year lease. แต่มีคำเชื่อม but ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันต้องขัดแย้งกันเนาะ ตอนแรกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วก็เพราะว่าเราใช้สมุนไพรแบบแปลกใหม่ รสชาติเผ็ดร้อนเนาะ ใช้เวลาสักพักเหมือนกันนะ กว่าจะเป็นที่นิยมในหมู่ลูกค้านะคะ แต่ว่า Mr. Trang เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าอาหารเนี่ยจะต้องเป็นที่นิยมแน่ๆ และเขาก็คิดถูกนะคะ จุดจุดจุด33เนาะ เราจะเติมอะไรดีให้มันสอดคล้องกับบริบทนี้เนาะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า แล้วมิสเตอร์แทงเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญานะคะ เปิดร้านอาหารต่ออีก 5 ปีนะคะ แสดงว่ากิจการมันก็ต้องค่อนข้างดีใช่ไหมคะ เราถึงเซ็นสัญญาเพื่อเปิดต่อเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเชิงบวกมาตลอดเลยนะคะ ข้อ 33 เนี่ยมันก็น่าจะเป็นประเภทของร้านอาหารที่เขาเซ็นสัญญาจะเปิดต่ออีก 5 ปีอะร้านอาหารแบบนี้มันต้องเป็นยังไงเหรอ มันก็น่าจะต้องมีคนกินเยอะเนาะ เรามาดูใน choice กันนะคะว่าข้อไหนเนี่ยมันเป็นเชิงบวกนะคะ มาดูกันที่ข้อ 33 ค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่า originally from Hue, Mr. Trang moved to London at age 5 with his family. ตอนแรกก็มาจากที่เวใช่ไหมคะ ก็คือเป็นเมืองในเวียดนามเนาะตอน 5 ขวบเนี่ยก็ได้ย้ายไปลอนดอนกับครอบครัวนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นพูดประวัติเขาเนาะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับบริบทนี้สักเท่าไหร่นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ reservations at Trang's Bistro must now be made a week in advance. จะมาทานที่ Trang Bistro เนี่ยก็ต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย 1 สัปดาห์นะคะ ไม่ใช่จะเดินมากินเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าร้านอาหารมันค่อนข้างดังเนาะ คนกินเยอะ This situation was not expected to last so long. สถานการณ์นี้เนี่ยคาดว่าจะคงอยู่ได้ไม่นาน และข้อ D ค่ะ The restaurant will relocate in March. ร้านอาหารก็จะย้ายสถานที่ตั้งเนาะไปในเดือนมีนาคมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าคุณทรังเนี่ยเขาคาดว่าอาหารของเขาเนี่ยน่าจะเป็นที่นิยมเนาะแล้วมันก็จริงอย่างที่เขาบอกนะคะ จุดจุดจุดแล้วเขาก็บอกต่อว่าเขาเลยเซ็นสัญญานะต่อที่เนี่ยอีก 5 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ข้อที่เหมาะสมที่สุดนะ เราก็ควรจะเลือกเป็นข้อ B นั่นเองนะคะจะมาทานที่เนี่ยก็ต้องจองอย่างน้อย 1 สัปดาห์ล่วงหน้านะคะ ก็เลยทำให้คุณแทรงนะคะเซ็นสัญญาเปิดเช่าต่ออีก 5 ปีเลยนะคะ เพราะว่าร้านมันขายดีนั่นเองค่ะ และ part สุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า and he is planning dot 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 the space next year. และเขาก็วางแผนว่าจะ renovate นะคะ หรือว่าซ่อมแซมปรับปรุงร้านเนี่ยในปีหน้า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ plan เราตามด้วย to infinitive นะคะ plan to do something นะคะ วางแผนที่จะทำอะไรนะคะ เรามาดูข้อนี้กันเลยควรใช้อะไรดี ข้อ 34 นะคะrenovate นะคะ ปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ใช่ไหมคะ มี renovate being renovated renovates และ to renovate นะคะ ข้อนี้เราต้องใช้เป็น plan บวก to infinitive นะคะ วางแผนที่จะทำบางสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบเป็นข้อ D to renovate ได้เลยค่ะสำหรับคำว่า renovate นะคะ ตัวนี้แปลว่าซ่อมแซมปรับปรุงใหม่ใช่ไหมคะคำว่า nov นะคะ รากศัพท์ตัวนี้เนี่ยแปลว่า new นะคะเพราะฉะนั้นไป renovate ที่ไหนเนี่ยก็ทำให้ที่นั่นเนี่ยมันใหม่มันดีขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วมาต่อที่ text completion อีกอันหนึ่งนะคะ ข้อ 35-38 เนี่ยก็พูดถึง advertisement นะคะ หรือว่าโฆษณานั่นเองค่ะ Garden shade tree landscaping เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะคำว่า landscape นะคะ ก็หมายถึงทิวทัศน์นะคะ หรือว่าพื้นที่จัดสวนสวนนะคะคำว่า hedges นะคะ ตัวนี้ก็คือรั้วต้นไม้นะคะ ก็คือเอาต้นไม้มาพุ่มไม้ต้นไม้เนี่ยมาทำเป็นรั้วนั่นเองนะคะ ต่อมา suit นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือเหมาะ และคำว่า urban นะคะ ตัวนี้เป็น adjective ค่ะ เกี่ยวกับเมืองในเมืองนะคะ ติมจะย่อด้วยกกเกี่ยวกับแล้วกันเนาะ commission ค่ะ ตัวนี้เป็น verb แปลว่าสั่งทำงานทำโปรเจกต์เฉพาะนะคะ และ architect อันนี้ก็คือสถาปนิกนะคะ property developers นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ nursery ในที่นี้เราพูดถึงการจัดสวนนะคะ เพราะฉะนั้น nursery เนี่ยในที่นี้ก็จะหมายถึงโรงเพาะต้นไม้ เพาะปลูกต้นไม้นะคะ specialist growers ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกพืชนะคะ resource ทรัพยากร และ variety เป็นความหลากหลายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละข้อกันเลยนะคะว่ามันวัดอะไรนะคะ เริ่มที่ 35 ก่อนเลยเนาะ Garden Shade creates tree landscapes and hedges to suit every garden, no matter the size. Our designer have dot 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 small urban gardens as well as large-scale projects commissioned by architects and property developers. ก็บริษัท Garden Shade เนี่ยเราออกแบบใช่ไหมคะสวนทิวทัศน์การจัดสวนนะคะ แล้วก็รั้วต้นไม้นะคะให้เหมาะกับทุกๆสวนที่คุณต้องการได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะไซส์ไหนก็จัดให้ได้หมดนะคะ จัดให้สวยได้หมดนะคะ การออกแบบของเราเนี่ยก็ได้จุดๆๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนในเมืองขนาดเล็กเนาะหรือว่าจะเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่คือพื้นที่เยอะๆสวนกว้างๆนะคะ ก็เราสามารถออกแบบให้ได้เลยนะคะ โดยสถาปนิกเนาะแล้วก็นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทนี้เนี่ยเขาน่าจะ จุดๆๆสวนให้มันเป็นยังไงดีนะคะทำอะไรกับสวนดีนะคะ เรามาดูใน choice ข้อ 35 กันเลย 35 นะคะ เรามาดู เป็นการวัดในเรื่องของคำศัพท์เนาะ ทุกข้อก็เป็น verb หมดเลยนะคะ transform นะคะ เป็น verb ก็คือเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ดีขึ้นเนาะ อันที่ 2 ค่ะ relate นะคะ ตัวนี้ก็คือเกี่ยวข้องนะคะ collect รวบรวมเนาะ แล้วก็ plant ปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทนี้เนี่ยเขาก็จะแบบเปลี่ยนโฉมให้สวนของคุณเนี่ยกลายเป็นสวนที่สวยใช่ไหมคะ เขาก็น่าจะทำการ transform small urban gardens as well as large scale projects นั่นเองนะคะ เราไปดูกันต่อค่ะ ก็จะเห็นว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าบริษัท Garden Shade เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนโฉมนะคะสวนเล็กในเมืองนะ หรือว่าแบบสวนขนาดใหญ่เนี่ยก็สามารถจัดหาจัดทำให้สวยงามได้หมดเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ blank ข้อ 36 ให้เรามาเติมเนาะ แล้วเขาก็บอกต่อว่า However, no single nursery can offer trees of all species and sizes. That is why Garden Shade has developed close relationships with many specialist growers to provide us with the trees we need. เขาก็บอกต่อว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ย เนอร์เซอรี่ต้นไม้เนี่ยเนาะแค่ที่เดียวเนี่ยมันไม่พอใช่ไหมคะที่จะสามารถจัดหาต้นไม้ได้ทุกพันธุ์ทุกไซส์ที่เขาต้องการนะคะ เลยเป็นเหตุผลที่ Garden Shade เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะคะกับผู้ปลูกพืชผู้เพาะพันธุ์พืชเนี่ยเยอะเลยนะคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยพอรู้จัก grower เยอะใช่ไหมคะ ก็มี nursery เยอะนั่นเองเนาะ ก็เลยสามารถที่จะจัดหานะคะ ให้เขาจัดหาต้นไม้ที่ต้องการให้ได้หมดเลยนะคะ แสดงว่า nursery เดียวอาจจะไม่พอเนาะ คือเขาต้องมี nursery เยอะนิดนึงเพื่อที่ว่า เขาจะได้เลือกต้นไม้แบบที่แบบลูกค้าต้องการได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า 36 เนี่ยคือเขาไม่ได้มีเนอร์เซอรี่เดียวเนาะน่าจะมีเยอะนิดนึงนะ เพื่อที่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนเนี่ยก็จะได้เลือกสรรมาให้ได้นะคะ เราจะใช้อะไรดีในข้อ 36 นะ เราไปดูกันเลยค่ะ 36 ค่ะ เขาบอกว่า We are here to answer your landscaping questions. เราพร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับการจัดสวน ข้อที่ 2 ค่ะ For most project we use trees from our own nurseries. สำหรับโปรเจกต์โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ต้นไม้จากโรงเพาะปลูกของเราเอง ข้อที่ 3 ค่ะ Some trees have specific growing requirements. ต้นไม้บางชนิดก็มีความต้องการการเจริญเติบโตโดยเฉพาะนะคะ มีข้อจำกัดบางอย่างโดยเฉพาะนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ Under normal conditions, nursery stock is guaranteed for one year. ภายใต้สภาวะปกติก็ต้นไม้จากโรงเพาะเนี่ยก็จะรับประกัน 1 ปี เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยก็ทำสวนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะสวนเล็กสวนใหญ่เนี่ยเขาก็เนรมิตให้ได้หมดเลยเนาะจากนั้นเขาก็blank ข้อ 36 มาให้เรานะคะ แล้วเขาก็บอกต่อว่าเขาเนี่ยมีพันธมิตรกับหลาย grower มากเลยเนาะ แล้วก็ทำให้จะเอาต้นไม้แบบไหนก็ได้หมดเลย เพราะว่าเนอร์เซอรี่เดียวเนี่ยมันไม่พอที่จะแบบได้ต้นไม้ทุกพันธุ์ทุกขนาดใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาก็ต้องมีแบบหลายเนอร์เซอรี่เนาะ มีหลายโรงเพาะ เพราะฉะนั้นข้อที่เหมาะกับบริบทนี้มากที่สุดนะคะ เราก็ควรจะตอบเป็นข้อ B นั่นเองค่ะ For most projects we use trees from our own nurseries. ซึ่งเขาก็มีหลาย nursery เนาะ แล้วเขาก็บอกต่อว่า nursery ของเขาเนี่ย เขาก็เลยจะต้องมีพันธมิตรเยอะใช่ไหมคะ เพื่อที่ว่าจะได้ต้นไม้แบบไหนเนี่ยเขาก็หาให้ได้หมดเลยเนาะ เพราะเขามีพันธมิตรที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่า That is why Garden Shade has developed close relationship with many specialist growers to provide us with the trees we need. นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่บริษัทของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้ปลูกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ผู้ปลูกที่พร้อม นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ Garden Shade เนี่ยมีความสัมพันธ์กับ Specialist Grower เนี่ยหลากหลายเลยนะคะ ที่พร้อมจะจัดหาต้นไม้ให้กับเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราต้องการ adjective มาขยายคำนาม specialist growers นั่นเองนะคะ specialist grower แบบไหน specialist grower ที่พร้อมจะจัดหาต้นไม้ให้กับเรานะคะ แล้วก็ตามด้วย to infinitive เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องการ adjective นะคะ มาดูกันเลยว่าเลือกข้อไหนดีเนาะ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างข้อนี้นะคะ ก็จะเป็น noun ตามด้วย adjective นะคะ แล้วก็ to infinitive นะคะ คือเราต้องการ specialist grower ที่พร้อมจะจัดหาต้นไม้ให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ มาดูกันเลย readiness ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ ready ตัวนี้เป็น verb readiest ตัวนี้เป็น superlative adjective เนาะ adjective ขั้นสุดนะคะ และ ready adjective นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกทั้งความหมายนะคะ แล้วก็ถูกทั้ง part of speech ด้วยนะ เราก็ควรจะเลือกเป็น ready นั่นเองนะเราก็มี close relationships with many specialist growers ready to provide us with the trees we need นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกต่อว่า such resources give us the variety necessary to complete any dot dot dot. In other words, whatever your landscape design dream, we can make it happen. เขาก็บอกต่อว่าการที่เขามีทรัพยากรหลากหลายขนาดนี้นะคะ ก็ทำให้เขาสามารถให้ความหลากหลายนะที่จำเป็นที่จะทำจุดๆๆให้สำเร็จลุล่วงได้นั่นเองค่ะ หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณต้องการสวนแบบไหนนะคะ เราสามารถทำให้เป็นจริงได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็คือข้อ 38 เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบทำโครงการสำเร็จเนาะทำโปรเจกต์สำเร็จทำ work สำเร็จเนาะไม่ว่าจะโปรเจกต์มายังไงจะให้ดีไซน์แบบไหนเนาะอยากให้แบบทำสวนแบบไหนงานแบบไหนเนี่ยเราก็สามารถทำให้ได้หมดเลยนะ เพราะว่าทรัพยากรเรามีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 38 นะคะ เรามาดูกันเลยว่าข้อไหนเนี่ยเหมาะกับบริบทนี้มากที่สุดเนาะเมื่อเรามาดูchoice ข้อ 38 นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นการวัด vocab นะคะเพราะทุกข้อเนี่ยเป็นคำนามหมดเลยเนาะอ่ะข้อไหนที่เหมาะกับบริบทข้อนี้มากที่สุดเรามาดูกันเลย study เป็นคำนามก็คือการศึกษางานวิจัยค่ะ form นะคะ ตัวนี้ก็จะแปลว่าแบบฟอร์มเนาะ order อันนี้ก็จะหมายถึงคำสั่งซื้อหรือว่างานที่สั่งทำนั่นเองนะคะ และ survey นะคะ การสำรวจ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราควรจะใช้เป็นคำว่า any order นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติว TOEIC ในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะนำความรู้และเทคนิคเนี่ยไปอัพคะแนน 900 บวกๆนะคะ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้นะคะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟอีกแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่อยากให้ติมทำคอนเทนต์แบบไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ติมต้องไปก่อนแล้ว และเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย